เมื่อราชกิจจานุเบกษาระบุว่าอภัยลดโทษ7 ปี ให้รับโทษ1 ปี มีความสำคัญไหมคะ ถ้าหากว่าราชกิจจานุเบกษามีความสำคัญ แล้วทำไมหน่วยงานของรัฐถึงจะออกระเบียบมาคัดค้านล่ะคะ
สังเกตไหมครับว่าคำแถลงของคณะแพทย์ผู้รักษาไม่มี งั้นผมก็ยังเชื่อว่าแพทย์ผู้รักษาเองก็กลัว เพราะรู้ว่ามันผิด คนที่อยู่ในวงการแพทย์ การรักษาพยาบาลคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยแบบหนักนะฮะ งั้นผมเคยไปยื่นเรื่องต่อปปช ซึ่งผมไกด์ให้ปปชได้ว่าท่านไม่ต้องตรวจอะไรมาก ท่านแค่ตรวจบันทึกการรักษาพยาบาล พยาบาลจะบันทึกไว้หมด ทุกครั้งที่มีแพทย์นี้มีพยาบาลเข้าไปทำอะไรกับคนไข้รายนี้ หมอทุกคนยิ่งคุณป่วย4โรคหมอจะน้อย4คน เขาจะต้องมีบันทึก คุณแค่ตรวจตรงนี้เนี่ยคุณจะรู้เลยว่าคนไข้คนนี้เนี่ยเจ็บป่วยจริงหรือไม่ แต่ผมให้ข้อสังเกตว่าแปลกใจไหมว่าบุคคลคนนี้เป็นบุคคลสำคัญนะและเป็นบุคคลสาธารณะ แต่ไม่มีคำแถลงของคณะแพทย์อย่างเป็นทางการ มีแต่คำแถลงแบบบ้าๆบอๆนะของกรมราชทัณฑ์ที่เป็นภาษาที่แพทย์อ่านแล้วหัวเราะกันทุกคน เช่นผ่าตัดออร์โธปิดิกไม่มีศัพท์คำนี้ในภาษาแพทย์ของโลกใบนี้นะฮะ คุณจะผ่าตัดหัวไหล่คุณจะเจาะไขกระดูกคุณจะเจาะนู่นเจาะนี่ภาษาแพทย์เขาจะลงไปอย่างนั้นออร์โธปิดิกมันเป็นภาษาที่คุมมากคือเป็นเรื่องของกระดูกข้อและเอ็นแค่นั้นเอง ดังนั้นพวกนี้มันจึงมั่ว เนื่องจากตอนที่เราไปยื่นเรื่องต่อปปชเราก็ลงรายละเอียดตามที่พวกเราได้พูดกันทุกคน ซึ่งผมคิดว่าถ้าปปชขยับนิดหนึ่งปปชสามารถตรวจสอบได้ และสามารถชี้ได้ว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่รัฐกำลังปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ นี่จึงเป็นเหตุผลที่พวกเราจะไปยื่นร้องศาลปกครองสูงสุด เพื่อให้ยกเลิกระเบียบของกรมราชทัณฑ์ นี่คือเหตุผลครับที่คุณยายถามครับ